กิจกรรมของลูกๆในวันหยุดจ้า ลูกชายบอกซ้อมหลังเลิกเรียน แม่ยังไม่ได้เห็นพัฒนาการของลูกเลยนะคะ ว่าจะขนาดไหน น้องเชียร์พี่ใหญ่ ว้าว นี่เป็นครั้งแรกที่แม่เห็นนะคะนี่
Get over here!
อดีตนักกีฬาเหรียญทองกรีฑาประจำโรงเรียนนะคะ กล้ามเนื้อยังไม่เข้าที่ค่ะ ท่านี้ ว้าย ลูกสาวหล่าเขามาจังใดนี่แม่ มีไอดอลเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย แม่ก็ค่อยสนับสนุนกันไปค่ะ
Get over here!
เราจะเก่งได้เราก็ต้องล้มก่อนนะคะลูก ไปต่อค่ะ ไม้เซลฟี่ของแม่ มีประโยชน์มากๆค่ะ อยู่ดีๆก็มีลูกเพิ่มขึ้นมา7ตัว ตัวสร้างสีสัน ได้เวลาอาหารเช้าน้องหมาแล้ว อายุครบ2 เดือนแล้วนะคะ ข้าวต้มผสมกับหมูสับ ผสมกับกล้วยน้ำว้า น้องหมาจะขับถ่ายง่าย ท้องก็ไม่ผูกด้วยค่ะ น้องสองอายุ6 ขวบค่ะ ลูกชายคนเล็ก อยู่ชั้นอนุบาล3 น้ำหนักมาตรฐานจะต้องอยู่ที่ 26 กิโลกรัม ปัจจุบันหนัก 32 กิโลนะคะ ต้องพาลดน้ำหนักด่วน จักรยานของน้องยังซ่อมไม่เสร็จค่ะ ฝึกให้พี่แบ่งให้น้องขี่บ้าง ให้เขารู้จักแบ่งปัน รักพี่รักน้องค่ะ น้องทรีลูกสาวคนเล็ก รักน้องหมามากค่ะ ถ้าแม่แกล้งดุน้องหมานี่โกรธแม่เลยค่ะ ส่วนแม่ก็ชอบดอกไม้ ไปตามอายุละค่ะ กล้วยไม้ช้างกระแท้ไม่ผสมนะคะ เป็นกล้วยไม้ป่า จะออกดอกปีละ1 ครั้งเท่านั้น สวยงาม หอมมากค่ะ ส่วนดอกสีเหลืองทอง มีกลิ่นหอมอ่อนๆ คือทองอุไรนะคะ คนโบราณยังมีความเชื่ออีกนะคะว่า ต้นทองอุไรควรจะปลูกในวันพุธ เพราะเป็นวันมงคลของไม้นี้ ควรจะปลูกทิศเหนือของบ้านค่ะ จะได้ทรงอิทธิพลมงคลเกื้อหนุนเจ้าของบ้าน และควรให้หัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ปลูกค่ะ ด้วยชื่ออันเป็นมงคล คนโบราณยังนิยมนำไปบูชาพระค่ะ และยังเชื่ออีกว่าจะช่วยเสริมโชคชะตาของผู้ปลูกให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีโชค มีลาภ มีวาสนา มีบารมี มีความมั่งคั่งร่ำรวยอีกด้วยนะคะ ดอกออกตลอดทั้งปี ปลูกในกระถางก็ได้ ให้ความร่มรื่นสวยงาม มาปลูกกันค่ะ เด็กๆชอบมากค่ะบรรยากาศแบบนี้ อยากให้แม่พามาปั่นทุกวัน อากาศก็สดชื่น ลูกๆสนุกได้ก็ต้องสบายด้วยนะคะ สิ่งสำคัญคือการเลือกใส่เสื้อผ้าค่ะ แม่ขอแนะนำเสื้อยืด Rosso เนื้อผ้านุ่มใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีค่ะ เพราะหากผ้าเนื้อแข็งเกินไป ระบายอากาศได้ไม่ดี เวลาเหงื่อออก ผ้าจะแนบกับลำตัวตลอดเวลา ทำให้เสียดสีกับรูขุมขน เกิดการอับชื้นเป็นที่สะสมของเชื้อแบคทีเรียได้ค่ะ ยิ่งลูกชายคนโตกำลังย่างเข้าสู่วัยรุ่น หากรูขุมขนเกิดการอุดตัน นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดสิวที่หลัง นึกถึง Rosso จะนึกถึงกางเกงในผู้ชายใช่ไหมคะ ตอนนี้ Rosso มีสินค้าคุณภาพหลากหลาย ดูแลทุกคนในครอบครัวทุกเพศทุกวัยแล้วนะคะ มีทั้งหน้ากาก เสื้อกล้ามกางเกงในเด็กหญิง เสื้อกล้ามกางเกงในเด็กชาย เสื้อยืดผู้หญิง เสื้อยืดผู้ชาย ถุงเท้า รองเท้า มีวางจำหน่ายแล้วที่ Big-c tescoLotus 7-11 ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ rossoUnionShop ตามหัวเมืองต่างๆ ช่องทางออนไลน์ Facebook Fanpage Line Shopee Lazada เพื่อความสะดวกของเพื่อนๆ
อ่ะไม่ฝึก
ช่องแม่ลูกสามได้ฝากลิงก์ช่องทางการเยี่ยมชมและสั่งซื้อสินค้าของ Rosso ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเป็นครอบครัว Rosso ด้วยกันนะคะ
ได้สิ แก่แล้วค่ะแม่คะนี่กล่องอะไรคะ
อ๋อ อยากแกะแล้ว กล่องของขวัญปีใหม่จาก Rosso ค่ะ เย้ ช่องเรา <laughs> สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ช่องแม่ลูกสามค่ะ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะคะ ไม่ใช่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์พูดผิด
ต้นทองไป ขึ้นรถพ่วงไปดูต้นทองอุไรที่อโศกค่ะ
โอเค
แม่คะ
คะ
มีพี่ ครูคนมาไหมคะที่ขนมาเยอะอะ มีพี่แบบนั้นอะ ไม่มี ว้า ทำไมเวลาคนอยากมีสิ่งนี้